الحمد لله الحمد لله رب العالمين هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم أشهد أن لا إله إلا الله هو الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية والظاهر بلا فوق والباطن بلا جواه سبحانه سبحانه وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقدوتنا محمدا عبد الله ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون اللهم فصل وسلم على عبدك ورسولك محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها فصلى عليك الله يا علم الهدى أما بعد يا إخوة المؤمنين يا حماة الإسلام وحراس العقيدة أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم بسم الله الرحمن الرحيم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة أرضها كأرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسوله أعدت للذين آمنوا وآمنوا بالله ورسله ذلك الفضل يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาต่อองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วทั้งหลาย ขอย้ำเตือนพวกท่านทั้งหลาย กับตัวผมเองเป็นการเฉพาะ ให้เราหมั่นทบทวน ให้เราหมั่นสร้างความยำเกรงให้เกิดขึ้น ในวจีกรรมของเราในพฤติกรรมของเราในมโนกรรมของเรา ด้วยความยำเกรงเท่านั้น ที่จะเป็นมาตรวัดที่จะเป็นดัชนีชี้วัด ว่าใครคือผู้ที่จะประสบความสำเร็จในสัมปรายภพ ท่านทั้งหลาย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงยุกัลลิบุลไลละยุกัลลิบุลลอฮุลไลละวันนะฮาร์ ทรงพลิกผันทรงเปลี่ยนผัน ค่ำคืนและยามกลางวัน อินนะฟีซาลิกะแท้จริงสิ่งดังกล่าวนั้นละอิบเราะตันลิกุลิลอับซาร ย่อมเป็นอนุสติเตือนใจย่อมเป็นสิ่งที่จะเป็นหลักคิด เป็นแง่คิด เป็นข้อคิด ให้กับบุคคลที่มีสายตาอันเฉียบแหลม กับบุคคลที่มีวิสัยทัศน์ และเข้าใจความเป็นจริงและการเปลี่ยนไปของโลก ศุกร์นี้เป็นศุกร์สุดท้ายของปีสุริยคติ เราไม่ได้ให้ความสำคัญของวันใดวันหนึ่ง แต่ทุกๆวันจะเป็นวันสำคัญ เป็นวันอีด อายุลอายามอินดะกะอีดุน มีคนมาถามท่านฮัสซันอัลบัศรีบอกว่า วันไหนคือวันที่เป็นวันอีดสำหรับท่าน ท่านตอบว่ากุลลยามินอะละลาอาซิลลาฮะฟีฮิฟะฮุวะอีดุน ทุกๆวัน ที่ฉันไม่ได้ทรยศต่ออัลลอฮ์ ที่ฉันไม่ได้ฝ่าฝืนอันใดต่อคำที่เป็นพระบัญชาใช้ของพระองค์ ที่ฉันไม่หลงไปทำในสิ่งใดที่เป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงห้ามเอาไว้ วันนั้นแหละคือวันที่เป็นคุณค่าวันที่เหมาะสมวันที่คู่ควรแก่การรื่นเริง ท่านทั้งหลาย ตลอดระยะเวลาปีสุริยคติที่ผ่านมา มันมีวันที่เป็นวันสำหรับท่านยามุลละกะวะยามุนอะลัยก เป็นวันที่สุขสมเป็นวันที่ทุกข์ระทม เป็นวันที่เจ็บปวดเป็นวันที่เสียน้ำตาเป็นวันที่รื่นเริงเป็นวันที่ดีใจ มันสลับสับเปลี่ยนกันไปเช่นที่อัลลอฮ์ทรงประทานอัลกุรอานลงมาติลกัลอายามุ นูดาวิรุฮาบัยนันนัส วันชื่นคืนสุขต่างๆเหล่านั้นมันจะเป็นสิ่งที่หมุนเวียนเปลี่ยนไป ในหมู่ผู้คน บางวันคนนั้นอาจจะมีความสุขในขณะที่เรามีความทุกข์เราก็มองโลกในแง่ร้ายบอกว่าทำไมต้องเป็นฉันคนเดียว ในวันที่เรามีความสุขท่ามกลางความมืดมนอาจจะมีบางคนตื่นขึ้นมาร้องไห้กับความเจ็บปวดกับความเสียใจกับสิ่งที่ตัวเองพลั้งพลาดกับสิ่งที่ตัวเองพลั้งเผลอกับความผิดหวัง แต่เรากลับไม่ได้มองอันเนื่องมาจากเรา คือผู้รับประโยชน์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสเอาไว้ในอัลกุรอาน มาอัศอบะมินมุซีบะตินฟิลอัรฎิวะลาฟีอันฟุซิกุม ไม่มีสิ่งใด ที่มันมาประสบกับใคร ในหน้าพื้นแผ่นดิน วะลาฟีอันฟุซิกุมหรือประสบกับในตัวตนแต่ละคนของพวกท่าน อิลลาฟีกิตาบินมินกับลิอันนับรอฮา นอกจากมันจะอยู่ในคัมภีร์ที่ถูกบันทึกเอาไว้แล้วก่อนที่จะทำให้มันลุล่วง ทั้งหลายทั้งปวง ทั้งหมดนั้น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เหตุผลลิไกลาตะซูอาลามาฟาตะกุมวะลาตัฟรฮูบิมาอาตากุม เพื่อที่พวกท่าน ลิไกลาตะซูเพื่อที่พวกท่านจะได้ไม่เสียใจอาลามาฟาตะกุมกับสิ่งที่มันได้ผ่านเลยเราไม่ได้รับเราไม่ได้ในส่วนที่เราหวังเราไม่ได้ในสิ่งที่เราปรารถนาเราไม่ได้ในสิ่งที่เราต้องการ เพื่อที่จะตระหนักว่านั่นคือสิ่งที่อัลลอฮ์กำหนดเอาไว้แล้ว บันทึกเอาไว้แล้วลิขิตเอาไว้แล้ว ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเอาไว้ในคุตบะห์หนึ่งของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่ท่านอิหม่ามกอดีอบูบักร อัลบากิลานีได้กล่าวเอาไว้ในหนังสืออิอญาซุลกุรอาน ยาอายุฮันนัส โอ้ผู้คน พวกท่านทั้งหลายโอ้มนุษยชาติ อินนะละกุม มะอาลิมะ ฟันตะฮูอิลามะอาลิมิกุม วะอินนะละกุมนิฮายะตัน ฟันตะฮูอิลานิฮายะติกุม โอ้มนุษยชาติเอ๋ย อินนะละกุมมะอาลิมะ แท้จริงสำหรับพวกท่านนั้นมี ป้ายบอกทาง มีธงที่พวกท่านปักเอาไว้ มีสิ่งที่จะบ่งบอกในทิศทางที่เรากำลังจะดำเนินไปมาอาลิม ฟันตะฮูอิลามาอาลิมิกุมไปให้สุด ไปให้ถึง ธงที่เราปักเอาไว้ในความดีงามที่พวกท่านคาดหวังเอาไว้ ตอนต้นปีที่แล้วตอนอีดที่แล้วตอนวันสำคัญเมื่อผ่านมาเราตั้งใจว่าเราจะเป็นคนดีหลังเดือนบวชฉันจะเป็นคนดีกว่าเดิม ตั้งใจแล้วไปให้สุด เอาให้มันสุด ว่าอินนะละกุมนิฮายะตันและพวกท่านนั้นมีจุดสิ้นสุด เมื่อเส้นทางที่เราเดินเราคิดว่าเราเดินและมันจะยังคงเดินแต่มันไม่ได้เป็นเช่นนั้นเป็นนิรันดร์บนโลกดุนยาคำว่านิรันดร์ไม่มีจริงบนโลกดุนยา ฟันตะฮูอิลานิฮายะติกุม จงไปให้ถึงจุดสุดท้าย จุดสิ้นสุด ที่พวกท่านถูกกำหนดเอาไว้ อินนัลมุมินะบัยนะมะคาฟะตัย ก็นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่าแท้จริงศรัทธาชน นั้น อยู่ระหว่างสองความหวาดหวั่น สองความหวาดกลัวสองสิ่งที่น่าสะพรึงกลัว บัยนะอาจาลินกัดมาบอ ประการที่หนึ่งก็คือเราได้ใช้ชีวิตท่ามกลางอาญันที่เราได้ผ่านมาแล้ว อายุ10ปีก็10ปีที่ผ่านมา20ปีก็20ปีที่ผ่านมา30 50 70 80กัดมาบอ วะลายดรีมัลลอฮุซอนิอุนฟีฮิ พวกท่านไม่รู้หรอกว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทำอะไร กับสิ่งที่เราได้ผ่านมา ละหมาดซุโบฮ์ที่แล้วอัลลอฮ์จะรับหรือเปล่าบวชปีที่แล้วอัลลอฮ์จะรับหรือเปล่าการอ่านอัลกุรอานของเรา อัลลอฮ์จะรับหรือเปล่าเราไม่รู้ ว่าไบนะอาจาลินและส่วนที่สองที่อยู่บนความประวัติถ้าเราไม่รู้สึกรู้สาอะไรเท่ากับเรายังมีปัญหากับการจะระบุตัวตนอัตลักษณ์ว่าเป็นศรัทธาชน เพราะท่านนบีบอกว่าแท้จริงศรัทธาชน จะอยู่ระหว่างความกลัวสองอย่าง ว่าไบนะอาจาลิน ตัดบะกอ ที่มันยังคงเหลืออยู่ วะลายดรีมัลลอฮุกอดินอะลัย และเขาก็ไม่รู้ว่าอัลลอฮ์จะทรงจัดการยังไงกับส่วนที่เหลือของชีวิตเรา ได้มีการ รายงานถึง ผู้คนมีคนมาถามท่านนบีนูฮ์อะลัยฮิสศอลาตุวัสสลามผู้ที่อายุยืน มากที่สุดท่านหนึ่งในหมู่มวลอัมบียะห์ ใช้ชีวิตในการเผยแพร่กลุ่มชนของท่าน950 ปี มีคนมาถามท่านนบีนูฮ์อะลัยฮิสศอลาตุวัสสลามบอกว่า ไกฟะรอไอตะฮาซัดดุนยา ตลอดระยะเวลาที่อายุยืนของท่านที่ผ่านมาลองดูมุมมองลองดูของคนที่ผ่านโลกผ่านโลกผ่านโลก10 รุ่นของคนรุ่นเรา เขามองโลกดุนยาเป็นอย่างไร ท่านนบีนูฮ์บอกว่ากะดาคิลิฟีบาบิน เหมือนกับคนที่เดินเข้าไปสู่ประตูหนึ่ง วัลคาริจิบินบาบินอาคา และเขาก็เป็นผู้ที่เดินออกไปสู่ประตูอีกบาน